รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก เบนดริก เบรก 100 ปีแห่งความปลอดภัย มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสองคนเช่นเคยเลยนะคะในรายการ
Motor Running ค่ะ ก็จะเจอหน้าเราแบบนี้นะคะ ทุกคืนวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะ แล้วก็ช่วงแรกของรายการนะคะ ก็คือช่วง Text Time นั่นเอง วันนี้จะเอาอะไรมาฝากนั้นไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
MG เปิดตัวรถ SUV ขนาดกลางรุ่น flagship MG Majestor ในประเทศอินเดีย ตัวรถเผยโฉมเป็นครั้งแรกในงาน 2025 Bharat Mobility Expo ระหว่างวันที่ 17 ถึง 22 มกราคมที่ผ่านมา รถรุ่นนี้เป็นรถ SUV แบบเบาะ 3 แถว 7 ที่นั่ง ที่ไม่ใช่รถรุ่นใหม่เอี่ยมเสียทีเดียว แต่เป็นรถที่ MG rebadge มาจากรถในเครืออย่าง Maxus D90 คู่แข่งสำคัญที่รออยู่ในตลาดก็คือรถ SUV Chassis Body on Frame อย่าง Ford Everest และ Toyota Fortuner ในอินเดีย MG Majestor จะลงทำตลาดในฐานะรถรุ่นท็อปใน line-up รถ SUV ของ MG ตัวรถใช้พื้นฐานของ Maxus D90 รุ่นปรับโฉม หรือ LDV D90 ในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ ขณะเดียวกัน MG ก็ยังคงทำตลาด MG Gloster ซึ่งเป็นรถที่rebadge มาจาก Maxus D90 เช่นกัน ทว่า Gloster จะถูกวางตำแหน่งทางการตลาดให้เป็นรถ SUV ขนาดกลางที่มีความหรูน้อยกว่า ออปชั่นน้อยกว่า และมีราคาที่ต่ำกว่า MG Motor India ระบุว่า Majestor เป็นรถที่มีความสูง ยาว และกว้างที่สุดในตลาดเมื่อเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกัน ความยาวตัวรถอยู่ที่ 5,046 มิลลิเมตรงานออกแบบเด่นด้วยกระจังทรงเหลี่ยมแบบใหม่ขนาดใหญ่ พร้อม skid plate กันกระแทกด้านล่าง ชุดไฟหน้า LED ทรงเรียว ชุดไฟตัดหมอกทรงตั้ง ล้ออลลอยลาย 5 ก้าน diamond cut ขนาด 19 นิ้ว ชุดไฟท้ายเชื่อมต่อกันด้วยแนวไฟ LED เต็มความกว้าง และให้ความรู้สึกสปอร์ตขึ้น ด้วย diffuser แบบใหม่ พร้อมปลายท่อไอเสียแบบแยก 2 ฝั่ง ห้องโดยสารยังไม่มีภาพออกมาให้เห็นกันในเวลานี้ ตามข่าวอุปกรณ์มาตรฐานมีมาตรวัดดิจิตอลขนาด 12.3 นิ้ว จับคู่จอแสดงผลระบบ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้ว ระบบปรับอากาศแบบแยก 3 โซน ซันรูฟไฟฟ้า layout เบาะแบบ 3 แถว 7 ที่นั่ง พร้อมฟังก์ชันปรับไฟฟ้า ระบบอุ่นเบาะ ระบบระบายอากาศ และฟังก์ชันนวด ชุดระบบ Sound System ไม่ระบุแบรนด์ พร้อมลำโพง 12 ตำแหน่ง และประตูท้ายไฟฟ้า ระบบขับเคลื่อนแม้ว่าจะยังไม่มีรายละเอียดในขณะนี้ แต่มีความเป็นไปได้ว่า MG จะยังคงใช้ชุดเดิมจาก Maxus D90 MG Gloster ทั้งเซ็ต ซึ่งเป็นปกติของรถรุ่นปรับโฉม นั่นคือเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ ความจุ 2.0 ลิตร อัดอากาศด้วย twin turbocharge ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ กำลังสูงสุดประมาณ 218 แรงม้า และสามารถเลือกได้ระหว่างรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อหลัง หรือขับเคลื่อน 4 ล้อ MG จะเริ่มทำตลาด Majestor ในอินเดีย ราวปลายปี 2025
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับช่วงแรกของรายการค่ะใครที่ชอบเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆนะคะสามารถติดตามได้ทุกช่วงต้นรายการ
ค่ะแต่ตอนนี้ไปพักชมโฆษณาก่อนสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวมาพบกับเรากันต่อช่วงหน้าค่ะ
ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
มาอยู่กับเราสองคนกันต่อในช่วงทริปไดค่ะ
ค่ะ
ทริปไดสัปดาห์นี้นะคะพี่แหม่มจะพาไปทดลองขับรถยนต์รุ่นใดหรือว่าร่วมทำกิจกรรมดีๆกับค่ายใดนั้นไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
มาถึงภารกิจในทริปวันนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปสัมผัสกับนี่เลยค่ะ กับค่ายมิตซูบิชินั่นคือในส่วนของ All New X-Force แล้วก็จะบอกว่าเป็น HEV นั่นคือ Hybrid เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร วันนี้เส้นทางเราไม่ไกลค่ะ คือจากกรุงเทพมหานครวิ่งไปที่เขาใหญ่ มาร่วมกันสัมผัสไปพร้อมๆกันเลยจ้ะ
เจ้า All New Mitsubishi X-Force HEV ก็คือ Mitsubishi Emotion นั่นคือการขับขี่ที่ผสมผสาน 3 เทคโนโลยีได้แก่ ระบบขับเคลื่อน Full Hybrid Generation ใหม่ล่าสุดด้วย แล้วก็โหมดการขับขี่ 7 รูปแบบ และระบบควบคุมการขับและสมดุลขณะเข้าโค้ง หรือ AYC สำหรับเจ้า All New X-Force HEV เนี่ยโฉมหน้าเขาเป็นอย่างไร แล้วภายในเป็นอย่างไรมาตามมาดูเลย เรามาดูในส่วนของโฉมของเจ้า All New X-Force ของค่าย Mitsubishi นะ จะบอกว่าคันนี้คือ HEV นั่นหมายความว่าเป็นไฮบริด ซึ่งตัวนี้จะบอกว่ามันอยู่ในสเปคที่ถ้าคู่แข่งก็ ตัว H อยู่นำหน้าคือค่าย Honda ก็ดูเอาเองนะว่าจะเป็นอย่างไร ที่แน่ๆการดีไซน์ข้างหน้าเนี่ยแล้วแต่ความชอบเลยของแต่ละคน กระจังหน้าบอกได้เลยว่าเป็นรวงผึ้งแต่เป็นรวงผึ้งแบบแนวอย่างเงี้ย ซึ่งมันทำให้ดูแล้วมันดูดุดันด้วยแล้วก็มีความเป็นแบบหรูหราด้วย ส่วนไฟเนี่ยต้องบอกว่าเป็น LED แน่นอนค่ะ ยุคนี้ LED หมด แล้วด้านหน้าก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ 4 จุด ด้านหลัง 4 จุดด้วย ตัวนี้ที่มีมาให้ในส่วนตรงนี้แน่นอนค่ะ กล้อง 360 องศา ล้ออลลอยนี่มาที่ล้ออลลอย ล้ออลลอยเนี่ยให้มาขนาดอยู่ที่ 18 นิ้ว แต่ที่ชอบคือนี่ดีไซน์ของลายแม็กอะมันเหมือนกังหันอะส่วนตัวนะ อันนี้ค่ายไม่ได้ fix ว่าดีไซน์นี้เป็นแบบไหนนะอ่ะด้านข้าง ย้ำเลยว่าเป็นไฮบริด EV ส่วนหลังคาจะเป็นสีดำถ้าตัวรถคันนี้เป็นสีอื่นก็หลังคาจะเป็นสีดำเพราะว่าอันนี้คือตัวท็อป เขาจะมีทั้งหมด 3 รุ่นนะตัว All New X-Force ตัวนี้จะมี 3 รุ่นย่อย ตัวที่เราขับกันมาเนี่ยเป็นตัวท็อปเลย อาจจะดูเลอะนิดนึงนะ เพราะว่าเราขับกันมาเนี่ยลุยฝนกันมาแล้ว ส่วนด้านหลังเนี่ยจะบอกว่าอ่ะ LED เป็นแนวแบบนี้ อ่ะส่วนด้านบนตรงเนี้ยมันมองว่ามันเหมือนสปอยเลอร์ที่เขาใส่เข้ามาเลย แล้วก็ ดูดีไซน์ที่เข้ามาเลยละมันกลายเป็นว่าสวยอะกลายเป็นเนียนกับหลังคาดำมาถึงจุดนี้ แล้วก็ไฟดวงที่ 3 ก็เป็น LED ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ คุณขนของอะไรก็มา คุณสามารถเปิดด้วยการคลิกได้นะจ๊ะ เรามาดูในส่วนของด้านนอกกันตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าว่า เขามีดีไซน์อะไรบ้างที่น่าสนใจปะเราไปด้วยกันเลยช่างภาพปะ สำหรับกระโดดเข้ามาปุ๊บภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่เรานั่งก็คือเบาะนั่ง อันนี้จะเป็นโอบแบบน้อยๆนะ ถ้าเป็นโอบในสไตล์ของสปอร์ตเลยเนี่ยมันจะโอบตรงนี้เหมือนว่ามันจะสูงกว่านี้ออกโอบเหมือน เบาะนั่งของรถแข่งอ่ะ อันนี้ก็โอเคนะ ได้ทรงตัวของเราอยู่ ส่วนคอนโซลด้านหน้าเนี่ยเขาแอบมีนี่เป็น ผ้านะอันนี้เป็นผ้า ก็ดีไซน์มาด้านหน้าโอเควิสัยทัศน์มองเห็นหมด อ่ะในส่วนของช่องแอร์เป็นแบบนี้ ตรงนี้สีนี้แหม่มชอบมันเป็นสีคลาสสิกดี มากระโดดที่จอ ขนาดตรงนี้จะอยู่ที่ 12.3 นิ้ว แล้วก็แบ่งเป็น 3 ส่วนเห็นไหม จอผู้ขับเนี่ยอยู่ที่ 8 นิ้ว มาตรงนี้นี่ดีไซน์เหมือนเนี่ยปุ่มพวกนี้ลักษณะเหมือนเปียโนอ่ะ ซึ่งมันก็โอเคนะ ทำให้ง่ายขึ้น โหมด เปลี่ยนโหมดขับขี่เปลี่ยนตรงนี้ได้เลย อันนี้จะเปลี่ยนแบบนี้ได้เลย นี่ เห็นไหม และกล่องปกติตรงนี้เขาก็จะมีเป็นกล่องแอร์นะจ๊ะส่วนเบาะนั่งตอนหลังเนี่ยตอนแถว2เนี่ยกว้างมากกว้างมากอันนี้ยอมรับเลยส่วน performance เนี่ยตัวนี้ได้กำลังมาจากมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่116แรงม้าแล้วก็ในส่วนของแรงบิดเนี่ยเขาให้อยู่ที่255นิวตันเมตรแล้วก็กำลังที่มาจากเครื่องยนต์อยู่ที่107แรงม้าแรงบิดอยู่ที่134นิวตันเมตรซึ่งพอรวมกันแล้วมันทำให้ทำงานได้ง่ายแล้วก็มีในส่วนของระบบความปลอดภัยมาให้เบสเสร็จเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อในส่วนของการขับขี่ว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็มาดูในส่วนของตัวเลขประหยัดน้ำมันด้วยคือ จริงๆอ่ะตัวเลขค่ายให้มา 24.4 กิโลเมตรต่อลิตรแต่เดี๋ยวจะมีการ challenge ของกลุ่มที่สื่อที่เราขับมาด้วยกันเดี๋ยวจะมาดูว่าเราวางระยะไว้100 กว่ากิโลเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ตัวเลขขนาดไหนติดตามนะเดี๋ยวจะอยู่ตัวเลขผลทุกอย่างออกมาว่าอยู่เท่าไหร่ใกล้ตัวเลขจริงที่ทางค่ายเคลมให้หรือเปล่าไปลุยกันการขับกันต่อ
มาสัมผัสไปพร้อมๆกันเลยเราใช้เส้นทางออกจากกรุงเทพมหานครผ่านมีนบุรีผ่านจังหวัดปราจีนบุรีและก็มุ่งหน้าเข้าสู่เขาใหญ่ ช่วงออกตัวเนี่ยจะบอกว่าเป็นการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าโดยใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ 100% เลยโดยทางค่ายมิตซูบิชิ ให้อัตราตัวเลขสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ 24.4 กิโลเมตรต่อลิตรตลอดเส้นทางวันนี้นั่นคือภารกิจการ challenge คันของแหม่มใช้โหมดนี้เลยค่ะ normal อย่างเดียว พูดได้เลยเต็มปากแล้วก็อัตราเร่งแหม่มใช้อยู่ที่ 80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามสภาพการจราจรปกติเปิดแอร์ปกติแบบฉ่ำๆผลเฉลี่ยอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงออกมาอยู่ที่ 38.5 กิโลเมตรต่อลิตร โอ้โหหวานเจี๊ยบ
ตัวเลขวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ตัวเลขสวยค่ะ 99.9
ส่วนตัวเลขหน้าไมล์เหรอ 30 กิโลเมตรต่อลิตร
ขอบคุณครับ
เสร็จสิ้นภารกิจในการขับในส่วนของ All New X-Force เจ้าคันนี้คือ HEV Hybrid ตัวเลขที่ได้ไปแล้วในส่วนของการประหยัดน้ำมันนะดูว่าคุณชอบใจขนาดไหนถ้าคุณจะไปเปรียบเทียบกับบางยี่ห้อหรือจะเป็นสเปคเดียวกันกับคำว่า Hybrid แล้วแต่เลยแต่สิ่งหนึ่งที่อยากฝากไว้นั่นคือข้อมูลต้องศึกษา 2 ทดลองขับก่อนซื้อ แล้วที่เหลือเงินในกระเป๋าคุณตามสบายเลยค่ะขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปไดในสัปดาห์นี้ยังไงสัปดาห์หน้านะคะเราสองคนแล้วก็พี่แหม่มจะเอาช่วงทริปได้ดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมกันต่อแน่นอนค่ะ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้พักชมโฆษณาก่อนสักครู่ แล้วเดี๋ยวกลับมาอัปเดตข่าวสารกันช่วงหน้าค่ะ
ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก สีสันโดย Bendix เบรก 100 ปีแห่งความปลอดภัย มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก
ค่ะ ก็มาอยู่เราสองคนกันต่อนะคะ ในช่วง Motor News ค่ะ
Motor News ค่ะ Motor News สัปดาห์นี้นะคะ เช่นเคยเลยค่ะ ก็รวบรวมข่าวสารกิจกรรมต่างๆ จากรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเอามาอัปเดตคุณผู้ชมกัน จะเป็นข่าวสารอะไรบ้างนั้นไปอัปเดตพร้อมกันได้เลยค่ะ
Mazda ชวนลูกค้าออกมาร่วมกันสร้างแรงบันดาลใจ และค้นหาความสุขในแบบของตนเอง ผ่านปรัชญา Joy Drive Life ความสุขขับเคลื่อนชีวิต เพื่อสร้างสรรค์ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน และเป็นการกระตุ้นให้ผู้คนมองหาความสุขในรายละเอียดของชีวิต และต่อยอดด้วยการมุ่งเน้นความเชื่อที่ว่าความสุขคือพลังขับเคลื่อนชีวิต โดยมีรถยนต์ Mazda เป็นหัวใจหลักในการสร้างความเชื่อมโยง ผ่านภาพยนตร์โฆษณาเรื่อง Joy Drive Life และนำเสนอบทเพลง Joy is in the Detail บอกเล่าเรื่องราวจากหิ่งห้อยตัวน้อย MG ทดสอบฟังก์ชันสำคัญอย่างเข้มข้น เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการอัปเกรดระบบซอฟต์แวร์ครั้งสำคัญของ New MG IM6 ที่มีกำหนดเปิดตัวภายในเดือนกันยายนนี้ ซึ่งได้รับการดูแลโดยทีม Product Engineer จาก IM Motor ประเทศจีน และ SAIC Motor CP ได้ติดตั้งอุปกรณ์เฉพาะสำหรับทดสอบระบบช่วย ADAS และระบบ Data Recorder เพื่อดำเนินการทดสอบภายใต้สภาพแวดล้อมจริงในประเทศไทย ครอบคลุมการปรับปรุงระบบสั่งการอัจฉริยะ หรือ IMOS และฟังก์ชันการเชื่อมต่อ โดยรวบรวมความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากผู้ใช้งานทั้งด้านการพัฒนาระบบเดิม และความต้องการฟีเจอร์ใหม่ที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน Toyota Alive แนะนำกิจกรรม Confident Tuesday อังคารมั่นใจกับ Toyota Safety Sense และกิจกรรม Adventurous Wednesday พุธสุดมันกับ Toyota 4x4 ในทุกวันอังคารและพุธตลอดปี 2568 เปิดโอกาสให้ลูกค้าเข้ามาสัมผัสเทคโนโลยี ผลิตภัณฑ์ และบริการของ Toyota ได้ง่ายยิ่งขึ้น พร้อมเปิดตัวมาสคอตสมาชิกใหม่ของ Toyota Alive น้องฮาร์ตี้ ออกแบบมาในรูปหัวใจ พร้อมคาแรคเตอร์กระฉับกระเฉง สื่อถึง Toyota ที่พร้อมดูแลลูกค้าทุก gen ด้วยใจบริการ มาพร้อมเพลง I Feel Alive ที่มีเนื้อหาท่วงทำนองน่ารักกับความหมายดีๆ ภายใต้กิจกรรม Let's Drive with Hearty Mitsubishi Triton Double Cab Plus และ Mitsubishi Xpander คว้ารางวัลอันดับหนึ่งรถใหม่คุณภาพสูง จากผลการสำรวจความคิดเห็นด้านคุณภาพของผู้ซื้อรถยนต์ใหม่ในประเทศไทย ปี 2568 โดย JD Power ซึ่งการสำรวจในปีนี้ครอบคลุมรถยนต์ 55 รุ่นจาก 14 แบรนด์ โดยสำรวจความเห็นจากเจ้าของรถใหม่ทั่วประเทศจำนวน 4,721 ราย ทำการสำรวจหลังการซื้อใน 22 เมืองใหญ่ทั่วประเทศ ครอบคลุมทั้งรถยนต์ เครื่องยนต์สันดาปภายใน ไฮบริด และรถพลังงานไฟฟ้า GAC Aion เปิดตัวยานยนต์ไฟฟ้า Aion UT มาพร้อมดีไซน์ Futuristic Minimalist แรงบันดาลใจจากเมืองมิลาน ผสานศิลปะเข้ากับเทคโนโลยี ไฟหน้าแบบ Matrix LED ไฟเลี้ยวหน้าและไฟท้ายทรง cubic ภายในห้องโดยสาร แผงหน้าปัดแบบ Full Digital ขนาด 8.8 นิ้ว พร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด 14.6 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อทาง Apple CarPlay เบาะรูปทรงผีเสื้อ ระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะ มี 2 รุ่นย่อย Aion UT Standard ระยะทางวิ่งได้ 420 กิโลเมตร มาพร้อมแมกกาซีนแบตเตอรี่ 2.0 ขนาด 50.27 กิโลวัตต์ hour และ Aion UT Premium ระยะทางวิ่งได้ 500 กิโลเมตร มาพร้อมแมกกาซีนแบตเตอรี่ 2.0 ขนาด 60 กิโลวัตต์ hour รองรับการชาร์จเร็วจาก 30-80 ในเวลาเพียง 24 นาที Taycan Turbo GT พร้อมชุดแต่ง Weissach ทำสถิติใหม่ 2 รายการสำหรับรถสปอร์ตพลังงานไฟฟ้า จากสายการผลิตที่สนาม Road Atlanta ประเทศสหรัฐอเมริกา และ Yas Marina Circuit สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยแพทริกลอง นักแข่งมืออาชีพ ขับทำเวลาได้ 1.27.1 นาที บนสนาม Road Atlanta ระยะทาง 4.088 กิโลเมตร ซึ่งเร็วกว่าสถิติก่อนหน้าของ Taycan Turbo S ในปี 2020 ที่เคยทำไว้ที่ 1.33.8 นาที ถึงกว่า 6 วินาที มินิเปิดตัว Mini Cooper SE High Trim ไฮไลท์ของรุ่นนี้ได้แก่ ล้อแม็ก Night Flat Spoke Two Tone ขนาด 18 นิ้ว และตัวเลือกสีใหม่ Indigo Sunset Blue ภายในห้องโดยสารของรุ่น High Trim เด่นด้วยการเพิ่มอุปกรณ์ ระบบเครื่องเสียง Harman Kardon เบาะไฟฟ้า พร้อมการตั้งค่าระบบจดจำการปรับเบาะแบบไฟฟ้า และฟังก์ชันนวดสำหรับเบาะผู้ขับขี่ Mini Navigation AR ระบบนำทางด้วยเทคโนโลยี AR และคำสั่งเสียง ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ความจุแบตเตอรี่ รุ่น High Trim สามารถเดินทางได้สูงสุด 400 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง พร้อม Mini Experience Mode PTT Lubricant เปิดตัวแคมเปญใหม่ล่าสุดภายใต้แนวคิด ปลุกร่างทองให้รถอีกครั้ง ชูจุดเด่นของน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ 100%ขั้นสูง คุณภาพระดับพรีเมียมของกลุ่มผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง ภายใต้ 3 กลุ่มผลิตภัณฑ์ยานยนต์ได้แก่ Performa Challenger และ Dynamic ที่พัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์การใช้งานเฉพาะทางทั้งรถยนต์เบนซิน รถดีเซล และรถจักรยานยนต์ เพื่อให้รถกลับมาโลดแล่นอย่างเต็มสมรรถนะอีกครั้ง ด้วยพลังจากน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ 100%ขั้นสูง กลุ่มกระป๋องสีทอง Nexter BRIC Superbike Championship 2025 ดวลความเร็ว race แรกของฤดูกาลแข่งขันกันอย่างดุเดือด โดยเฉพาะรุ่นใหญ่อย่าง Superbike 1000 cc ซุป อนุชา นาคเจริญศรีจาก Pro Honda Bridgestone อันเดรนีเบนดริก AN Racing Team คว้าชัยชนะไปครองด้วยเวลา 20 นาที 59.156 วินาที ในรุ่น Super Stock 1000 cc นาทีทาน ทองโคตร นักบิดไทยจาก Yamaha TNP PTT Lubricant บิดเข้าป้ายเป็นคันแรกด้วยเวลา 18 นาที 27.618 วินาที รุ่น Super Sport 600 cc ไฮเปกกิษดา ธนาโชตจาก East NJT PTT Lubricant Racing Team ที่บิดเข้าป้ายเป็นคันแรกด้วยเวลา 19 นาที 3.509 วินาที ส่วนผลในรุ่น Super Sport 250 cc พัชกร ทองเกิดหลวงจาก East NJT PTT Lubricant Racing Team คว้าชัยชนะไปครองด้วยเวลา 19 นาที 16.369 วินาที และ Sport Production 400 cc ปรากฏว่าชัยชนะตกเป็นของ รักชิตศรีหรีทาวี ศักดิ์สิริ Racing Team บุรีรัมย์ด้วยเวลา 13 นาที 15.300 วินาที ยามาฮ่าส่งมอบทัพรถจักรยานยนต์ Yamaha Fazzio Hybrid จำนวน 10 คัน รวมมูลค่า 59,000 บาท ให้นักกีฬา Free Fire สังกัดสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด e-sport ต่อเนื่องเป็นปีที่ 7 เพื่อสนับสนุนทัพนักกีฬาบุรีรัมย์ยูไนเต็ด e-sport เพื่อสร้างผลงานสุดแกร่งในระดับโลก และได้รับความนิยมต่อเนื่องจากแฟนคลับชาวไทยและชาวต่างชาติ PTG ได้รับการจัดอันดับให้อยู่ใน Fortune Southeast Asia 500 ประจำปี 2025 เป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน โดยขยับขึ้นจากอันดับที่ 58 มาอยู่อันดับที่ 48 ในระดับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และขึ้นสู่อันดับที่ 11 ของบริษัทที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จากการจัดอันดับโดยนิตยสาร Fortune ซึ่งอ้างอิงจากรายได้ในปี 2024 การจัดอันดับดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงผลการดำเนินงานที่เติบโตของ PTG ในปีที่ผ่านมา มีรายได้รวมเติบโต 13.6% ฮุนไดฉลองความสำเร็จครั้งสำคัญ เมื่อผู้นำทีมออกแบบยานยนต์ ลุค ดอนเคอร์โวกประธานกรรมการประธานฝ่ายการออกแบบ และหัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายสร้างสรรค์ และปีเตอร์ ชเรเยอร์ ที่ปรึกษาด้านการออกแบบและ brand ambassador ได้รับรางวัล Automotive News Centennial Award จากผลงานอันโดดเด่นในการพลิกโฉมภาพลักษณ์การออกแบบยานยนต์ในระดับโลก พร้อมกันนี้ยังได้ยกย่อง จิออเจโต จิวจิอาโร นักออกแบบชาวอิตาลี ผู้สร้างคอนเซปต์ต้นแบบยานยนต์ฮุนไดโพนี่และโพนี่คูเป้จากการประชุม Automotive News Europe Congress 2025 เพื่อยกย่องบุคคลสำคัญ ผู้เปี่ยมด้วยความคิดสร้างสรรค์ นวัตกรรม และความเป็นผู้นำ ซึ่งส่งผลกระทบที่ยั่งยืนต่อวงการยานยนต์โลก
ค่ะก็อัปเดตข่าวสารจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงช่วงท้ายรายการแล้ว แต่ว่าก่อนจะจากกันไป สามารถติดตามรายการเราได้ทาง
4 ช่องทางเช่นเคยเลยค่ะ ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Facebook Fanpage YouTube Channel หรือว่า TikTok ค่ะ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้ว พวกเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้า
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ